สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมมาพบพ้อกันคือเก่าครับกับคนตกปลาหาเห็ด มื้อนี้มาบ่ายโมงแล้วครับ มาหาเลาะเบิ่งเห็ดสิได้เห็ดหยังบ่หรือสิได้หรือสิบ่ได้ก็ ติดตามกันเลยครับ ไปครับ เอ้ยตัวนี้เนาะ ดอกยังแข็งดีอยู่ครับพี่น้อง
บานไหมบานไหม
เอ้ยนึกว่าสิบ่ได้เก็บนำเขาพี่น้องเอ้ย
อาจจะเป็นรอบสุดท้ายบ่จักพี่น้องเอ้ย
เป็นเวลาบ่ายโมง40 47ครับ
มาเบิ่งหม่องเก่า
หม่องเก่ามื้อวาน อยู่นี่อีกจุ่มหนึงครับพี่น้อง นี่แผ่นกล้องมาให้เบิ่ง
พู้นทางพู้นยาวไปฮอดพู้น
งามอยู่ครับ เดี๋ยวให้แม่บ้านเพิ่นเก็บ ว่าจะบ่มาแล้วนะครับแม่บ้านเพิ่นว่าไปเบิ่งเทื่อมันโผล่เพิ่นนะโผล่อีหลีครับพี่น้องหมานอยู่ครับ
ย้าน พี่น้องบ่มีคลิปเบิ่ง คิดฮอดกัน
ย้านพี่น้องถามหาเพิ่นนะครับพี่น้อง <laughs> ป่าบ้านหนองเม็กคือเก่าแหละครับ ตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกป่าบ้านหนองเม็กครับผม คนบ้านหนองเม็กก็เก็บป่าบ้านหนองเม็กนี่แหละครับไปบ้านอื่นก็บ่จักป่านำเขาครับ นั่นแม่บ้านผม งาใหม่หล่นใส่หัวเลยเด้อพี่น้อง หมุนคัก อีกจุ่มหนึ่งครับ ดอกยางงามเลย ว่าสิมา เลาะเก็บตกกับแม่บ้านครับเห็ดขาวดินเห็ดสารพัดเห็ด ผัดว่ามาพ้อโพนเก่าครับ
เห็ดอื่นก็ออกเด้อพี่น้อง
เป็นจังมันหมานอยู่ครับมาทีหลังเขาก็ได้
มาเห็นเห็ดนี่ก่อนก็เลยเอาเห็ดนี่ อีกจุ่มหนึงพี่น้อง ย้ายกันอยู่
ถือว่าหมานอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
มาป่านนี้เวลานี้นึกว่าสิบ่ได้เก็บ
ก็เกือบบ่ายสองแล้วล่ะ พี่น้องเอ้ยค่าเวียก
คนน้อยก็บ่ม่วนนำ บ่ค่อยม่วนมื้อนี้
หัวหน้าผู้น้อยๆอยู่บ้านก็บ่ม่วนบ่ยินเป็นสีไข่ๆว่าสิบ่มาก็คิดฮอดเห็ดคิดฮอดพ่อแม่พี่น้องพี่น้องเอ้ย อยากให้ได้ม่วนนำกันครับ เห็ดปวกโพนนี่เบิดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไปบิดไปเบิ่งป่าใหม่ครับ ไปกันเลยครับ ไปครับพี่น้องผม ไปเบิ่งอีกไม้หนึ่งครับ เดี๋ยวพาไปอีกหม่องหนึ่งว่าสิเป็นจั่งใดครับ ไปครับ ถามมาป่าใหม่กับหมานอยู่ครับพี่น้อง ดอกแรก
ดอกแรกเห็ดกอแดง เห็ดกอค่ะพี่น้อง
เห็ดบ่มีหมู่
ดอกนึงพี่น้อง อู้งามขนาดเลย
ขาเพิ่นอยากเปื่อยๆแล้วเนาะ
แต่ว่าดอกยังแข็งอยู่เด้อพี่น้องเห็ดอันนี้ เอาอีกแล้วพี่น้องนี่จุ่มทั้งนั้นเลยพี่น้อง อู้ยงามขนาดเลยค่ะ
มีแต่ดอกกำลังพอกินเลยเด้อพี่น้องนี่ ห่มเดียวเด้อพี่น้องหมุนหน้าหมุนหลังอยู่กับแม่บ้านผม นี่ครับ โอ้ย ดอกงามๆ สงสัยเพิ่นจงไว้ให้เนาะผู้เพิ่นมาก่อนเนาะ
จักเพิ่นจงไว้ให้จักเพิ่นบ่เห็น
พออีกแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นฮะ
แล้วเราห่มเก่านี่ล่ะนี่แปลวห่มเก่านี่ล่ะ
สามแม่ลูกสงสัยสามแม่ลูก
มาเบิ่งพุ่น
จะอ่อนคักเนาะ
งามขนาดเอออีกแล้วจะจูมันเลยบัดนี้
อื้อ
เอ้ย งามขนาดเลย
แม่บ้านผมตาดีคักพี่น้องเอ้ย
เอ้ย มีแต่จูมันเด้อพี่น้อง
มันแบบนี้ถือว่าหมานครับ คุณอีกเด้อพี่น้อง อยู่ข้างเทิงนะครับ
นี่ข้างนี้ก่อน ข้างนี้ก่อน
คักอยู่ครับคักอยู่
โอ้ยงามขนาด
อยู่ข้างล่างก็มีเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ
ดอกนี้ก่อน
ดอกนี้อุกปุกอยู่เนาะ
ไปได้อีก
แต่บ้านผมบ่เห็นดอกนี้ครับพี่น้อง
<laughs>
เป็นแปลนนะครับเขาย่างผ่านเขาสงสัยเขาบ่ได้สังเกตนะครับ นี่ครับ
งามกว่ามากกับพ่ออีก
ข้ามฝั่งห้วยมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มาห่มใหม่ครับบาดนี้
ดอกสดใหม่เด้อพี่น้อง
อุ้ยสีเพิ่นนี่เนาะ
งามขนาด
อยู่นี่อีกพี่น้อง นี่ครับ เอ้ย
อีกจุ่มนึง พูนข้างในอีกเห็นบ่พูน
เห็นอยู่ ในบ้านผมเห็นแล้วครับพี่น้องเดี๋ยว สิพาไปเก็บอีกจุ่มหนึ่งครับ เก็บตัวนี้ก่อนครับ
ก็ตามมา
กระต่ายใหญ่แม่บ้านผมสิได้ครึ่งหนึ่งเลยเด้อครับมาทีหลังเขานี่ ธรรมดาเด้อครับ
เอาอีกแล้วพี่น้องบุ้ย ดอกนี้งามขนาดเลย เปิงเซิงอยู่ นู่นน่ะ
ดอกสดดีขนาดเนาะ
อยู่ข้างทาง
บักงามเลยครับพี่น้องเอ้ย
นู่นน่ะ เห็นอีกแล้วพี่น้อง กำลังแตกดินขึ้นมาก็มีเฮ้ยเฮ้ย
ดอกงามงามพี่น้องเอ้ย กำลังโผล่ก็มีเด้อครับพุดครับ
นี่
ดอกน้อยๆกำลังโผล่ขึ้นมา
งามขนาด
งามงามพี่น้องเอ้ย เกินครึ่งเลยเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นนำกันครับ ตอนใกล้ครับเดี๋ยวผมสรุปให้เบิ่งครับไปครับ ครับพี่น้องผม บาดนี้ก็ค่ำแล้วครับสิได้อวยโค้งตาวเมื่อครับสิมาสรุปเห็ดให้เบิ่งว่าผมได้หลายปานใดครับกับแม่บ้านผมไปครับไปเบิ่ง นี่ครับ
เกือบเต็มอยู่พี่น้องมื้อนี้
เกือบเต็มตาเนาะแม่บ้านเนาะ
มีเห็ดปวกแล้วก็เห็ดหลังแหล่หลังอ่อนนะคะพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่าส้มออบแอบค่ะ เป็นเห็ดส้มได้คือกัน
เห็ดปวกช็อตแรกเพิ่นสิอยู่ข้างล่างเด้อครับ มองไปเลยครับเจอเห็ดหน้าแหล่
<laughs>
ครับบัดนี้ผมก็สิได้อวยโค้งตาเมื่อเด้อครับ คันชื่นชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้เด้อครับสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆครับจั่งใดมื้อนี้ก็ ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ